สวัสดีค่ะมารี EGO Thailand นะคะ ถ้าพูดถึงหนุ่มๆสาวๆออฟฟิศนะคะ แน่นอนค่ะว่ามีชุดยูนิฟอร์มกันอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้ดีแค่ไหนถ้าบริษัทของเราใช้ยูนิฟอร์มที่สามารถป้องกันแบคทีเรียได้ แน่นอนค่ะทุกวันนี้นะคะ เราก้าวออกจากบ้าน ไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือนะคะ หรือว่าเผชิญอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นแบคทีเรียได้เลย แต่วันนี้ค่ะมะลิจะมาแนะนำทุกคนนะคะว่าเสื้อนะคะที่สามารถป้องกันแบคทีเรียได้ถึง 99.95% ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะที่มะลิใส่ค่ะ เป็นรุ่น EG 6168 และส่วนตัวนี้ค่ะเป็นรุ่น EG 6164 เป็นเสื้อโปโลหญิงแขนสั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเสื้อโปโลตัวนี้ค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจมั่ง อย่างแรกเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ EG 6164 เขาดีไซน์ให้รู้สึกถึงความร่วมสมัยและ balance ค่ะ ที่สำคัญค่ะ เป็นผ้า Neo Pop ให้ความรู้สึกเบา สวมใส่สบาย และระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ และในส่วนรุ่นที่มะลิใส่นะคะ EG 6168 ค่ะ ดีไซน์ให้รู้สึกถึงความคลาสสิก และเป็นผ้ารุ่นใหม่ Fancy Dye ซึ่งให้ความรู้สึกหนา นุ่มสัมผัสเหมาะกับทุกการใช้งานค่ะ เสื้อทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถป้องกันแบคทีเรียได้ถึง 99.95% เฮ้ย คือมันดีที่สุดอะและซึ่งปกติค่ะ เชื้อโรคของเราเนี่ย มันไม่สามารถซักออกได้นะ หรือบางทีที่เราอะเก็บเสื้อไว้ในตู้เสื้อผ้านานๆ ก็อาจจะมีกลิ่นอับ แต่เสื้อของเราตัวนี้มันดีมากๆค่ะ ที่สามารถป้องกันแบคทีเรียได้ ปัญหาตรงนั้นก็ไม่เกิดค่ะ อ้าวเกือบลืมเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ EG 6168 ที่เราสามารถวางโลโก้บริษัทได้ ไม่ว่าจะตรงหน้าอกหรือว่าตรงแขน คือจะบอกว่าวางได้เต็มที่ไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับเสื้อโปโลหญิงยุคใหม่เก๋ๆแบบนี้ กับคุณภาพที่เราควรต้องมี สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทุกช่องทางออนไลน์ add ไลน์พิมพ์ @EgoSport และ Facebook Ego Sport Fanpage หรือว่าจะไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.egosportthailand.com ค่ะ แล้วพบกับมาลีได้ใหม่ กับสินค้าดีๆใน EP หน้าค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย